อืม
อ่ะรับอะไรมาอีกคะคุณอ๋อจุ้ง
แล้วพวกความคุ้มความฟินนะครับจุ้งแม่น้ำร้านนี้สดมากๆเวลากินนะฮะลงหม้อไปต้มเลยแบบนี้
อาจจะลวกจะปิ้งย่างได้ไหม
ได้หมดเลยย่างก็ได้
แต่ลวกมันเร็วกว่า
พร้อมเลยนะฮะเดี๋ยวแกะให้หมดแล้วลุยทีเดียวเลยสิบตัวลูกพร้อมนะครับราดแบบนี้ไปเลยนะครับน้ำจิ้ม
พร้อมนะจ๊ะ
ใส่ไปให้ทั่วๆนะฮะนี่เพื่อความฟินขั้นสุดของเรานะครับกินแบบนี้ อือหือแล้วเวลากินจุ้งนะครับนี่ฮะมา ลุยฮะ อืม สดมาก
ใจเย็นๆค่ะคุณ
อือหือ
กินเข้าไปทีเดียวสามตัวบ้าบอ
แซลมอนเหมือนกัน
แซลมอนอีกฝูงหนึ่ง
บุฟเฟ่คุ้มจริงอือหือมา
บุฟเฟ่ต์เราต้องกินให้คุ้มนะคะ
ลุยครับ
ไม่มีบุฟเฟ่ต์ร้านไหนได้กำไรจากโอปป้า
โอ้เตาครับมาเองครับผมชอบกินคุณวิดีบอกอยากกินมากเลยมามาลุยดีกว่าวันนี้
เป็นร้านที่กินมาตั้งแต่สมัยแบบเรียนมหาวิทยาลัยเอาจริง
ถูกนี่จะทำฟินฮะลุยฮะ อืม
วันนี้นะคะเรามาลุยบุฟเฟ่ที่ AKIYOSHI นะคะที่เราลุยนี่เป็นแบบ
ใช่ครับ
deluxe
deluxe นะฮะมีทั้งซูชิมีทั้งปิ้งย่างมีทั้งแบบแบบแบบชาบูนะครับมาลุยฮะ
อันนี้คือซูชิเนื้อวากิวเพราะโอปป้าไม่บอกว่าดีจะบอกเองนะคะ
เนื้อหอมมากเลย อืมอร่อย
ในเซตนี้เขาจะมีทั้ง อะไรนะสุกี้ปิ้งย่างซูชิ
แล้วก็ซูชิซาชิมิมีครบครับแซลมอนนะฮะ แบบ burn ไฟด้านหนึ่งนะครับนี่ลุยฮะ อืม มันดีกับใจมากทุกกระเด็น
ให้ดูความหนาก่อน
อืมความหนา อืม
บ้าจริง
กินเท่าไหร่ก็ได้อ่ะดีนั่นแหละ โอ้โห เนี่ย
อันนี้เนื้ออะไร
วากิวพรีเมียมครับ นี่ฮะ ลงนะครับไปแกว่งเลยง่ายๆไม่กี่ที ความดีก็มาแล้ว
รายละเอียดของร้านใดๆอยู่ที่แคปชั่นนะจ๊ะ
ถูกต้องครับนี่นะฮะ แล้วเวลากินนะครับ AKIYOSHI น้ำจิ้มเขาเทพมากชอบมากจริงๆอืม
เขามีน้ำจิ้มปองสึซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้ำจิ้มอะไรอย่างนะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มปิ้งย่างอ่าลุยฮะ
อ่า
อืม ดีมาก
นี่ก็บุฟเฟ่สั่งโลด
อืม
อันนี้คือเนื้ออะไร
อร่อยมาก นี่คือเนื้อติดมันนะฮะสั่งมาสองถาดเลยเวลากินเนื้อติดมันใช่ไหม
ทำไมคะ
แกว่งน้ำเดียวไม่กี่ทีขึ้นได้แล้ว โอ้โหเวลามันติดมันนี่แบบ อื
โอปป้าชอบกินน้ำสุกี้นะคะ
ม มันทำให้เนื้อหวานขึ้นนะคะ
อาจจะ
แต่หวานแพ้แค่หน่อยหนึ่งนะคุณอุ้น
พอ
ดูนี่ฮะมาลุยครับ อืม เนื้อเวลามันแทรกนะมันดีต่อใจจริงลงไปแกว่งเงี้ยไม่กี่ทีพอ เวลากินเนื้อนะสุกเกินไปแล้วแบบ
มันแข็ง
มัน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 ไม่ใช่แข็งรสชาติของเนื้อมันหายไปความฉ่ำในน้ำ
แต่เอาจริงๆก็คือเอาตามความชอบ
ใช่เอาตามความชอบของเราฮะครับ วางเลยครับ
มีแล้วไหมคะ
นี่นะฮะลุยครับ กินหนึ่งอย่างข้าวข้าวกระเทียม
เออข้าวกระเทียมเป็นอีกหนึ่งที่เราชอบ
เทพมากร้านนี้ โห
และหมูนะคะนี่นอกจากมีหมูดำแล้วก็จะมีนี่หมูสไลด์และนี่เบคอนดูด
อร่อย เบคอน เบคอนีเบคอนมา
ดูดีเชียวคอนนะคะ
เบคอนนะฮะเบคอน
น่ากินมากเบคอน
จะบอกว่าของที่นี่เขาเป็นของเกรดพรีเมียมหมดเลยอ่ะพอเวลากินแล้วมันแบบ feel มันได้มาก
อืม
หนังกรุบมากเบคอนลุยฮะ อืม ดีมาก ลูกซีฟู้ดคุ้ม
ซีฟู้ดก็มีเขามีซีฟู้ดมาให้นะคะ
นี่จุ้งเนี่ย อืม นี่ต้มแล้วนะฮะ
ก็จะมีกุ้งมีแซลมอนมีหมึกอะไรอย่างงี้เนาะ อยู่ในเซ็ต
ใช่ เวลากินนะฮะซีฟู้ดหยอดแบบนี้
ไม่ใช่แทรกกันนะคะนี่อยู่ในหัวมันอะ
นี่หัวมันเลยครับรู้ฮะ
อ๋อแทรกอยู่ในหัวมันเหรอ
อืมอืม
โอปป้ากินอร่อยอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะว่าดีจะแปลให้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับฟู้ดนะครับเขาก็มีให้เราทั้งร้าน ลงไปคลุกแบบนี้เลยแต่งมากมาฮะลุยครับ
กุ้งตัวเต่งเชียว
อืม กินกุ้งแบบนี้ยี่สิบตัวคุ้มแล้วกินอื่นด้วยคุ้มนะคุ้มมากๆ
จริง ดูค่ะพาม
เราสั่งแบบจริงจังมากเพราะเห็นเราก็กล้าจัดที่นี่ให้เพราะว่ารู้ว่า
ว้าบอ
หมดแน่นอน เวลาลุยแซลมอนนะฮะ
น้ำจิ้มเยอะแยะไปหมด
น้ำจิ้มปาดแบบนี้อือหือมา ลุยฮะ อืออันนี้ทำดูเลยฮะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราจะไปอ่าปิ้งย่างแล้วค่ะปิ้งย่างกันบ้างนะจ๊ะ
ปิ้งย่าง ลองทำนี้กัน ปิ้งย่างนะครับนี่เนื้อติดมันนะฮะอย่างนี้ สามชิ้นนะครับเซิร์งๆไปเลยอย่างนี้โอ้โหดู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 
อ่าเขามีน้ำจิ้มสำหรับปิ้งย่าง
น้ำจิ้มปิ้งย่างก็มีนะฮะเราคลุกโอ้ได้ครับอือหือหยดติ่งนะฮะ ลุยครับ
อิมขอถ้วยน้ำจิ้มถ้วยใหญ่นะคะ
อืม อร่อยมาก นี่วากิวพรีเมียม
อืม
อือหือ
ชิ้นใหญ่มาก
อือหือ
จริง หอมอีกแล้ว
หอมสุดๆเลยวันดีเอ้ย
เป็นคนไม่กินเนื้อแต่ทำไมมันหอมจัง
เออทำไมเนื้อมันหอมใช่ไหม
เออนั่นแหละดิ
นี่นะครับลงมาแบบนี้นะฮะใส่น้ำจิ้มมา ลุยครับ
กินแซลมอนขนาดนี้แซลมอนต้องเหล่แล้วแล้วล่ะ
ทันใจวัยรุ่นกว่า
เราเน้นความรวดเร็วเหรอคะ
ถูกต้องครับ แต่ไปครบแบบนี้เลย ลุยฮะ อือหือมา ลุยครับ อืม
อันนี้ก็ซีฟู้ดนะจ๊ะ
แซลมอน นะครับแซลมอนนะฮะ
ค่ะ
ลงไปแบบนี้เลย
AKIYOSHI ค่ะ
AKIYOSHI นะครับบุฟเฟ่คุ้มสดและอร่อยสุดยอดมากครับเชียบเด็ดจริง